สวัสดีค่ะ ตอนนี้เราอยู่ที่สุวรรณภูมินะคะ ก็มาส่ง ลูกค้า กัมพูชา ที่ จะไปเปิดร้าน BB Angel ของเรานี่เองนะคะ ที่สาขากัมพูชา ตอนนี้ก็เป็นการ sign contract กันเรียบร้อยแล้วเซ็นเรียบร้อย ก็รอ ตอนนี้ก็รออย่างเดียวนะคะ ว่าจะไปเปิดก็เร็วๆนี้ไม่น่าจะเกินประมาณภายในเดือน พฤษภาคมนะคะ ก็คงจะได้เจอกันแน่ๆ แล้วก็ฝากไว้ด้วยแล้วกันนะคะสำหรับ BB Angel ที่เวียดนาม เอ้ย กัมพูชาแล้วก็เวียดนามนะคะ แล้วก็ จะมีการเปิดตัวด้วยนะคะ ก็ จะมีดาราเซลงเซเลบอะไรเงี้ยที่จะไปอะไรอย่างงี้เนาะ ก็ฝากไว้ด้วยแล้วกัน ก็ จะเข้ามาอัปเดตให้ใหม่นะคะเรื่อยๆ แต่ว่าตอนนี้เนี่ย หลายๆคนอาจจะสังเกตเห็นว่าผมของเรานั้นเปลี่ยนไปเป็นสี แดง แดงทอง อะไรอย่างงี้ แล้วก็ปากด้วย ปากทำไมถึงแบบสีแดงตลอดเวลา จริงๆแล้วคือเราไปสักปากมา เปิดไฟก่อน ไปสักปากมา เป็นแบบเขาเรียกว่าอะไรอะสักปาก สักอะไร เหมือนสักคิ้วสามมิติ แต่ว่าพอดีว่าอันนี้เป็นแบบสักปาก ก็ดูมีสุขภาพดี แต่ว่าตอนแรกๆเนี่ย ช่วงแรกหนึ่งอาทิตย์แรกปากมันก็จะแดงเนี่ย เพราะมันติดสีเนี่ยปะแล้วก็มันก็จะแห้งๆนิดหน่อย ก็ต้องทนอะไรอย่างงี้
ใช่
แล้วก็ ไม่มีอะไร เข้ามาอัปเดตเท่านี้แหละ หลายๆคนอาจจะงงว่าแบบ เอ้ย ช่วงนี้ทำไมปากแดง ผมเผิมอะไรอย่างงี้ ก็อยากจะเปลี่ยนลุคบ้างอะไรบ้าง ลองดูเป็นสาวเปรี้ยวดู บ้างอะไรอย่างงี้ จะได้แบบ ซนๆซ่าๆ แล้วก็ไม่น่าเบื่อมากมายนะ โอเค ก็จะเข้ามาอัปเดตบ่อยๆนะคะ ขอบคุณที่ติดตามนะคะ บ๊ายบาย